ผมสภาพข้างในดูข้างในก่อนเนาะ พี่ ครับ สภาพข้างใน แบบนี้เลยเป็นรถบ้านก็ 70% แล้วครับเนาะ วันนี้ผมจะไม่โฆษณาอะไรมากครับเพราะว่ารถสวยอยู่แล้วครับ เกียร์ก็เดิม เกียร์เดิม ไปดูเข้าฝั่งนู้นเลยครับตากล้องครับ เกียร์เดิมแดดร้อนจัดเลยนะครับผม แดดร้อนจัดเลย บอกเลยว่าแดดร้อนจัดกลางแดด ครับข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะครับข้างในก็จะเป็นแบบนี้ กับคอนโซลข้างในก็สภาพเดิมๆมีลำโพงมีเทป อุปกรณ์ติด ที่อุปกรณ์ข้างในนี่เปิดติดหมดไหมครับ ติดหมดทุกคันนะแอร์เย็น แอร์เย็นทุกคันมี2คันนะครับผม EP นี้เนาะ ครับมี2คันเดี๋ยวราคานี้ยังไม่ได้คุยกับพี่เขาผมจะไปลงไว้ใต้เม้นท์เลยนะครับใต้คำอธิบายเลย แต่ราคาคันนี้น่าจะ แสนนิดๆเพราะว่าแสนนิดๆแล้วก็คันที่2นี่ไม่ถึงแสนครับแสนนิดกับไม่ถึงแสนเป็นรถบ้าน แล้วก็ไอตัวพวงมาลัยครับผมพวงมาลัยเป็น power เลย อย่างสวยอย่างแจ๋วเลยครับ เกียร์ก็เป็น5 สปีดครับ6เกียร์ถอยนะครับ เกียร์เดิมๆครับ เดี๋ยวมาดูภายในแล้วดูห้องเครื่องครับ เครื่องเลย ส่วนไอ้ภาษีไม่ขาดครับดูภาษีเลย65เลยครับภาษีเต็ม65เลย ฝาทองนะครับฝาทอง เครื่องก็จะเป็นเครื่อง แป๊บนึงนะครับผมเครื่อง เป็นอีซู 2005ครับผม4สูบเนาะ ครับ4สูบ แจ๋วครับผม4สูบ สภาพห้องเครื่องนี้บอกเลยว่าโอ้โห ครับดูเลยครับท่านผู้ชมครับแจ๋วเลยครับสวยมากเลย มีตัว คือรถนี่เหมือนไปบิ้วมาใหม่หมดแล้วครับรถบิ้วมาใหม่หมดแล้ว ก็คือตัวเนี่ยครับเนี่ย ตัวรัดเนี่ยครับ รัดสายอ่อนสายอื่นเขาเปลี่ยนใหม่หมดแล้วดูครับเซ็ตใหม่หมดแล้ว แจ๋วครับ ก็ต้องถ่ายไว้ถ่ายซะ ไปดูเลขนี้ครับเลขคัสซีนะครับตรงไม่ตรงนะครับเดี๋ยวผมดูให้นะ เลขตัวรถก็เป็น TFR ตรงนะครับ TFR ลงท้าย HPYS ครับตรงนะครับ หมายเลขเครื่อง ครับหมายเลขเครื่องเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ส่วนหมายเลขเครื่องก็จะเป็น ครับ CJA1 นี่ครับ CJA1 ทำไมมันไม่ตรง โอ้ B9 ครับ B9 ลงท้าย949โอเค ตรงนะครับ ตรง แจ๋วชัด C ชัด C ก็จะเป็น A9 ชัด C เป็น A9 A9 ลงท้าย6670ตรงนะครับ ตรงครับตรงหมดเลย ครับภาษีเต็ม ภาษีเต็มจะฟังเสียงเครื่องกันเลยครับ พี่ครับพี่คนละดอกไหมเนี่ย บอกกุญแจรถนะคนละตัว ลงเครื่องครับ ครับทางที่เจ้าของร้านเขาก็บอกว่า คนดูแลครับบอกน้ำมันเครื่องอะไรเซ็ตใหม่หมดแล้ว แบตก็ยังใหม่ๆนะครับผม PS ครับผม คันเร่งก็เป็นคันเร่งสายนะครับ ครับเป็นคันเร่งสายตัวนี้ ฟังเสียงเครื่องครับ เอาครับผม แอร์เย็นนะครับคันนี้แอร์เย็น แอร์เย็นเครื่องดี เดี๋ยวนะครับคันแรกนะครับผมคันแรกเดี๋ยวเลย เครื่องนี้เพราะครับ ห้องเครื่องสะอาดนะครับ ข้างในห้องเครื่อง ที่ห้องเครื่องอะไรนี่สวยสะอาดมากเลยสำหรับเครื่อง สายพานก็ยังตึงอยู่นิดนึง ของเร็ว รับคันเลยครับ แหนบ ก็จะเป็นแบบนี้แหนบเติมนะครับแหนบเติม คัดซีล่างคัดซีล่าง ซีล่างแบบนี้เลยครับ แหนบ แจ๋วเลยครับ นี่เลย ปีกนกก็ยังดีๆอยู่นะครับ นี่ ครับ ตัวจับปีกนกหัวโชกอะไรก็ยังดีๆ นี่เลย นี่เลยมียางอะไรให้ด้วยนะครับ มียางอะไรให้ด้วย โอ้สภาพดีครับรถนี้ครับ ข้างใน ตัวหูนงหูเนี่ยอะไรยังดีๆ เป็นแม็กนะครับล้อแม็กคันนี้ล้อแม็กครับผม ยางบิสโตนครับ ยางบิสโตน ขอบ14แจ๋ว ครับผมโอเคนะครับคันนี้ก็จะเป็นรถ ปี ตัวนี้จะเป็นพศ36นะครับปีรถ เป็นรถเดิมๆสภาพสวยแอร์เย็น ครับไปดูคันที่2เลยครับภาษีก็ไม่ขาดครับ เรียกคัสซีตรงนี้ครับ นี่เลยตัวนี้ยังไม่เห็นหน้าเล่มนะครับแต่ว่าทางร้านก็ภาษีไม่ขาดคือต่อมาแล้ว ตัวนี้เรียก อะไรตรงหมดเลยครับ ชี้ครับ ครับผมคันนี้คันที่2นะครับเนาะ คันที่2สตาร์ทฟังเครื่องเลยครับ แอร์เย็นเหมือนกันนะครับคันนี้แอร์เย็นเหมือนกันครับแอร์เย็นแบตลูกใหม่เลย สภาพแบตยังดีๆบิ้วเหมือนกันนะครับบิ้วใหม่หมดทั้งคันนะครับดูรอย คนเมืองหนาวดูจากรอยแล้วคือเขาบิ้วใหม่หมดเลย ห้องเครื่องสะอาด กองน้ำมันเครื่องยังใหม่ๆนะครับมองดูข้างใน ครับเนี่ย เห็นไหม ไม่เห็นก็เดินมา ครับแล้วเป็น power นะครับรถสองคันนี้เป็น power หมดเลย พวงมาลัย power นะครับไม่ใช่ power นะครับ power ทั้งสองคันเลย แอร์เย็นทั้งสองคัน รวมๆสองคันนี้แอร์เย็น power ห้องเครื่องไม่มีไอครับไม่มีไอเลย ว้าว หม้อน้ำ ครับ หม้อน้ำนี่จะกระโดดหน่อย ไม่ดันนะครับไม่ดัน แต่จะกระชอกหน่อยคันนี้ ไม่ดันไม่ดันครับเดี๋ยวดูก่อนนะครับเดี๋ยว วนนะครับไม่ดัน นะครับ โอเค ถ้าเร่งเนี่ยมันจะดันออกมาเลยจะดับมันจะกระตอกหน่อยตอกหน่อย แต่ว่าถ้าเร่งมันหยุดแสดงว่า เป็นคันเร่งสายครับเป็นคันเร่งสาย ด้วยหมดครับ รถบ้านครับรถบ้าน ช้าๆ โอเคสภาพข้างในก็แบบนี้รถคันนี้ก็ตีไปเลยครับ 70% ขึ้นเหมือนกันครับ เป็นรถบ้านทั้งสองคันนี้เป็นรถบ้านหมดเลย แต่คันนี้จะสีจะเป็นรอย นี่ครับแต่รถไม่ผุ แต่เป็นรอยไอ้สีก็สาดมาไม่เนียนเท่าไหร่ ครับรอยสาดสีไม่เนียนเท่าไหร่ดูชุดล่างครับดูรอบคันครับ ก็เป็น แม็กไลเนอร์เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ เป็นดุมล้อแก้ว ครับดุมก็เป็นดุมกระทะเจแปนเลยแบบเจแปนเลย ครับผมรถคันนี้เป็นปี32ครับ32 อีซูซุTFR ครับผมฝาทองนะครับตัวนี้เนาะ เครื่องไม่มีไอ แจ๋วถ่ายรถนะครับ ถ่ายรอบคันเลย ปีกนกก็ยังดีๆ สภาพใช้งานได้ครับ สวย สภาพใช้งานได้ครับผม ส่องดูข้างล่างครับ คันนี้ก็จะเป็นมี roll bar ด้วยครับมี roll bar ข้างหลังด้วยแถมให้ด้วย แบบนี้เลย มีเครื่องเสียงไหมไปดูก่อน ก็มีเครื่องเสียง ครับผมมีเครื่องเสียงแอร์เย็น พวงมาลัยพาวเวอร์ทั้งสองคันนะครับเนาะรถสองคันนี้เครื่องเสียงแอร์เย็นเข้าร่มหน่อยร้อน ครับสภาพรถก็แบบนี้เลยเป็นสภาพ 80% ให้เป็น 80% เลยเพราะรถบ้านสภาพดีมากครับช่วงล่างก็ดี แต่ปีกนกคันนี้ก็เหมือนกับจะแพ้คันนั้นนิดนึง แพ้ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะครับปีกนกก็คือ ไอ้ความใหม่กับความไม่ใหม่คันนั้นจะสดกว่า ครับราคาก็จะใหม่กว่าคันนี้ก็แต่ไม่ใช่ว่าของไม่ดีปีกนกดี ครับผมแล้วก็กระทะล้อนี่เกียร์แปนเลย กระทะล้อสวย สองคันนี้กระทะล้อหมดเลยโอเคนะครับผมคนเมืองหนาวก็จะลาไปกับ2คันนี้ครับผมคือเป็นอีซูดากอนฝาทอง ผมฝาทองหัวแคป ทั้งสองคันเลยครับเป็นรถเดิมๆครับรถเดิมๆ สภาพก็ถือว่าใช้ได้ทั้งสองคัน สภาพดีแล้วรถบิ้วมาใหม่หมดแล้วที่คนเมืองหนาวดูจากถามกับเจ้าของคนที่เจ้าของรถครับผมก็ ราคาก็อยู่ใต้เม้นท์เลย ครับผมแล้วดูรายละเอียดแล้วก็ดูตรงนี้เลย ครับดูในคลิปที่คนเมืองหนาวรีวิวไปเนาะ ครับผมใครสนใจก็เม้นเบอร์โทรข้างล่างเดี๋ยวพามาดูรถโอเคครับผมสวัสดีครับ